หยุดก่อน รู้ไหม น้ำมันที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ทำยังไงอ่ะ
ถ้าอยากรู้ก็ไปตามไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงลินดามาตาลา
หนูชื่อเด็กหญิงชนิดาทองหล่อ ผมชื่อเด็กชายชินพงศ์
หนูชื่อเด็กหญิงสุธิดาบุญญาพงศ์หนูชื่อเด็กหญิงเปรมณีอินทอง
พวกเราอยู่ชั้นป .6/1 พวกเราตัวแทนโครงการเยาวชนอาสาสมัครท้องถิ่นโลก
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนวัดโสภณารามฝั่งรบราชบำรุงตำบล khokkham อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ทอดไม่ทิ้ง สร้างมูลค่ารักษาสิ่งแวดล้อม
วันนี้เรามีเทคนิคดีๆในการรักษาสิ่งแวดล้อมง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าน้ำมันพืชที่ใช้แล้วห้ามเททิ้ง ห้ามนำมาปรุงอาหารซ้ำ เพราะว่ามันคือมลพิษ
นี้เรามีวิธีการใช้น้ำมันซ้ำอย่างคุ้มค่ามาแนะนำค่ะ
น้ำมันบางส่วนสามารถใช้เป็นส่วนผสมของปุ๋ยได้
น้ำมันที่ใช้แล้วสามารถเป็นส่วนผสมในการทำเทียนหรือขี้ผึ้งได้
น้ำมันที่ใช้แล้วยังสามารถนำไปผสมกับขนมปัง ข้าวหรือธัญพืช เพื่อใช้เลี้ยงไก่และหมูได้ค่ะ
ไหนที่ต้องการโกนหนวดโกนขน ก็สามารถนำน้ำมันมาใช้แทนเป็นครีมโกนขนก่อนได้ แต่ระวังเกิดอาการแพ้นะคะ